อืมกาแฟหอมมากๆ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานีวิจัยเพชรบูรณ์นะคะ แล้ววันนี้เรามาพบกับพี่วีรยุทธ์ค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่วิจัยอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่วีรย
สวัสดีคุรับ
ทธ์ โหกาแฟที่นี่กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ไม่ทราบว่าที่นี่ปลูกสายพันธุ์อะไรคะ
ที่นี่ปลูกเป็นอาราบิก้าสายพันธุ์คาติมอร์ครับอาจารย์
โอ้จริงๆแล้วกาแฟมีกี่สายพันธุ์คะ
กาแฟจริงๆอาราบิก้าเนี่ยจะมีอยู่สองสายพันธุ์นะครับที่ที่เราเคยปลูกกันที่นี่ก็จะมีตัวทิปิก้ากับตัวคาติมอร์ ซึ่งลักษณะของทั้งสองพันธุ์เนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันเฉพาะของสายพันธุ์มันนะครับคืออย่างถ้าเป็นตัวคาติมอร์เนี่ยเขาค่อนข้างจะต้านทานโรคราสนิม แล้วต้นเตี้ยซึ่งการเก็บผลผลิตค่อนข้างจะง่ายแต่ถ้าเป็นตัวพันธุ์ทิปิก้าเนี่ยจริงคือผลผลิตเขาก็ ติดค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะครับอาจารย์แต่ว่ามันปัญหาของเขาก็คือต้นสูงและการเก็บเกี่ยวค่อนข้างจะยุ่งยากแล้วก็ไม่ต้านทานโรคราสนิมเพราะฉะนั้นทางสถานีเราก็เลย fix เฉพาะ ที่จะปลูกเป็นอาราบิก้าสายพันธุ์คาติมอร์
อืมเลือกสายพันธุ์นี้เลยเพราะว่ามันมีความต้านทาน
ใช่ครับ
ด้วยนะคะ ไม่ทราบว่าการปลูกอะค่ะ
ตัวนี้การปลูกก็เริ่มตั้งแต่ที่เรา นำเมล็ดมาเพาะ
อืม
คือกระบวนการเพาะเนี่ยก็จะมีหลากหลายวิธีคือเลือกจาก ต้นที่มีลักษณะที่ดีคือต้นเตี้ยข้อถี่เนี่ยเราแล้วก็ผลใหญ่เนี่ยเราก็นำเมล็ดตัวเนี้ย มาสีแยกเปลือกแล้วก็นำเมล็ดไป แช่น้ำตากแดดไว้หนึ่ง หนึ่งแดดหนึ่งแดดเท่านั้นนะครับอาจารย์แล้วก็หลังจากนั้นเราก็นำไปเพาะใน กระบะเพาะชำที่เราเตรียมไว้ ก็เพาะไปประมาณสักสี่สิบห้าวันถึงห้าสิบวันเนี่ยเม็ดก็จะเริ่มงอกขึ้นมาเป็นระยะ ถั่วงอก ซึ่งเป็นระยะที่เราสามารถดึงต้นขึ้นไปเพาะชำได้ แต่อีกระยะหนึ่งก็คือระยะปีกผีเสื้อซึ่งเราก็สามารถนำระยะนี้ไปไปชำได้เหมือนกันซึ่งทั้งสองระยะเนี่ยก็ถือว่าเป็นระยะที่เหมาะสมที่ในการนำย้ายไปเพาะชำเพื่อเตรียมเป็นต้นพันธุ์ที่เราจะปลูกลงแปลงต่อไป
ไม่ทราบว่าช่วงเวลาในการเติบโตของเขาอะค่ะแต่ละแต่ละขั้นตอนแต่ละการเติบโตเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า อ่าก็คือเขาก็เริ่มจากที่เราเพาะชำเนี่ยเขาก็จะเริ่มเจอเติบโตโดยการแตกใบจริงขึ้นมาเนี่ยซึ่ง การที่เราจะนำต้นไปปลูกเนี่ยเราจะเน้นเน้นการแตกใบจริงเนี่ยประมาณสัก สี่ถึงห้า คู่ใบ สี่ถึงห้า คู่ใบ ก็จะ คัดต้นที่มันสมบูรณ์นะครับแล้วก็ไปปลูกลงแปลง ซึ่งการที่ปลูกลงแปลงเนี่ยเราก็ใช้ระยะปลูกสองคูณสองเมตรอ่า
อืม อืม
คือกาแฟเนี่ยใช้ระยะปลูกสองคูณสองเมตร ซึ่งเป็นระยะที่เหมาะสมมากอะที่ที่ที่เราเคยปลูกมา
อืม
ซึ่งมันก็จะไม่ไม่ชิดเกินไปไม่เบียดเกินไป อ่าเป็นระยะที่เหมาะสมและเป็นการใช้พื้นที่ให้มันมันเกิดประโยชน์สูงสุดด้วย
อืม
คือในในหนึ่งไร่เนี่ยก็คือ
อืม
ก็จะปลูกอยู่ประมาณสี่ร้อยต้น
อืม
แต่ถ้าเราแทรกด้วยไม้บังร่มถ้าเรา ปลูกในพื้นที่ที่มันไม่มี ไม้บังร่มเนี่ยเราจะต้องสร้างไม้บังร่มให้เขาเพราะตัวกาแฟอาราบิก้าเนี่ยเขาชอบ
อืม
สภาพแบบ ปลูกในสภาพแดดแดดร่มลำไรคือมีไม้บังร่มเป็นเป็นพี่เลี้ยงให้เขาอะไรประมาณนั้น
อ๋อ ค่ะในการปลูกเนี่ยค่ะมัน เลี้ยงดูยากไหมคะต้นต้น
จริงๆกาแฟเนี่ยเวลาเราปลูกเนี่ยก็ดูแลไม่ยากนะอาจารย์เพราะว่าต้นเขาค่อนข้างจะเจริญเติบโตได้ดี
กาแฟอะค่ะ
โดยเฉพาะเนี่ยถ้าเราปลูกในช่วงฤดูฝนเนี่ยแค่ผ่านฝนเดียวเขาก็รอดแล้วอาจารย์
อ๋อ
อืม แล้วก็กาแฟเนี่ยจะให้ผลผลิตเมื่ออายุประมาณสามปีหลังจากที่เราปลูก
สามปีเลยเหรอคะกว่าจะได้สิ่งนี้ออกมา
ครับสามปี อ่าใช่ครับ เราดูแลสาม้ปีซึ่งระหว่างการดูแลมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของเรื่องโรคแมลงอะไรพวกนี้ที่ที่ทางสถานีเราพบเจออยู่ก็ก็จะมีพวก
โอ
เพลี้ยหอย ที่มันเกาะ ดูดกินน้ำเลี้ยงอะไรพวกนี้แต่ว่าตัวเนี้ยถ้าเราใช้พวก สารเคมีที่มันอ่อนๆหน่อยพรมก็ก็หายไป
อืม ที่นี่เราปลูกอินทรีย์ได้ไหมคะเป็นอินทรีย์ไหมคะ
แต่ถามว่า ถามว่าอินทรีย์ได้ไหมผมว่ามันมันก็ได้นะอาจารย์แต่ว่ามันอาจจะไม่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนั้นแต่ว่าเราจะใช้ในในช่วงที่ผลเขายังอ่อนอยู่ยังเล็กอยู่เนี่ย ซึ่งเราจัดการครั้งเดียวก็จะจะหมดละก็จะไม่เจอปัญหา
โอเค
แล้วก็จะมีอีกอีกตัวนึงที่เราพบก็คือพวกหนอนคว้านต้นอะไรพวกนี้แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะนะอาจารย์ก็ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับต้นกาแฟของเรา คือหนอนเจาะลำต้นเนี่ยเวลาเราไปเห็น
อืม
ต้นเนี่ยบางทีต้นก็ยืนต้นตายอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าถือว่า ไม่เป็นปัญหาเยอะครับ
ต้องปลูกในที่สูงสูงระดับที่เท่าไหร่อะไรยังไงคะ
อ๋อครับ ในการปลูกเนี่ยเราจะต้องเลือกพื้นที่ที่มีระดับความสูงที่มันยิ่งสูงกว่ายิ่งดีคืออย่าง พันเมตรขึ้นไปเนี่ยยิ่งดีแต่ถามว่าปลูกเนี่ยระดับ ระดับ เจ็ดร้อยเมตรจากระดับน้ำทะเลถามว่าได้ไหมได้คือระยะเนี้ยคือเป็นระยะที่ทาง โรงคั่วหรือว่าแหล่งรับซื้อเขาเขายอมรับได้
อืม
แต่ถ้าต่ำกว่านี้ เราจะต้องไปไปหาแหล่งแหล่งขายเองอะไรเงี้ยคือโรงคั่วเขาจะจะไม่ไม่ไม่ค่อยต้องการแล้วระยะตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นในในพื้นที่ของสถานีเราเนี่ยจะมีความสูงประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เมตรเนี่ยซึ่งเป็นระยะที่เหมาะสมมากซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับทาง
อืม
ดอยต่างๆที่อยู่ทางภาคเหนือเราเนี่ยครับ
แล้วที่หอมมากๆเนี่ยมีเคล็ดลับยังไงคะ
จริงๆคือในเรื่องของความหอมเนี่ยคือกาแฟเนี่ยคือถ้ายิ่งอยู่บนต้นนานเท่าไหร่ การสะสมสารความหอมของเขาเนี่ยก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น
อ๋อ แล้วทางด้านหน้าเรานี่มีอะไรบ้างคะเนี่ย
อ๋อข้างหน้าเราเนี่ยก็คือ อย่างที่เราเห็นเม็ดสีแดงๆตรงนี้ที่อาจารย์ เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเชอร์รี่คือเป็นระยะของ
ค่ะ
ผลกาแฟที่สุกแก่เต็มที่แล้ว
อ๋อค่ะ
เราก็จะเก็บเก็บกาแฟในระยะนี้คือตั้งแต่ปลูกจนได้ผลผลิตเป็นเชอร์รี่สีแดงเนี่ยใช้ระยะเวลาสามปีอาจารย์
สามปีค่ะ
สามปีครับกาแฟอาราบิก้าเนี่ยก็บอกก่อนคือการเก็บเนี่ยคือเก็บด้วยมือแล้วก็การสุกแก่ของผลเนี่ยจะไม่พร้อมกันเพราะฉะนั้น
อืม
การเก็บค่อนข้างจะพิถีพิถันเราจะเลือกเก็บเฉพาะผลแดงเท่านั้น
อืมค่ะ
เพราะเพราะถ้าเราไม่เก็บผลแดงมาเราเก็บผลเขียวมาเนี่ยเวลาเข้าเครื่องสีมันจะสีเปลือกแยกเปลือกไม่ออกซึ่งง่ายๆคือเราถ้าเราบีบด้วยมือเนี่ยมันจะจะบีบออก
อ๋อ
อ่าบีบด้วยมือมันจะบีบออกเงี้ยนะครับซึ่งกาแฟมันจะมีสองซีกหรือบางบางเม็ดก็จะมีสามซีกโดยทั่วไปจะมีสองซีกครับอาจารย์
เหรอคะ อืม ค่ะ แล้วทำอะไรต่อคะหลังจากนี้
ซึ่งหลังจากนี้เราก็จะมีวิธีการที่จะอ่า process คือ แปรรูปมันนะครับคือ
ค่ะ
<coughs> การจัดการของมันเนี่ยก็คือก็จะมีสองวิธีก็คือ วิธีแรกก็คือแบบแบบแห้งนะอาจารย์คือ
อืม
คือสีแยกเปลือกให้มันได้ตัวตัวกะลาตัวเนี้ยเรานำขึ้นตากเลย
ค่ะ
อ่าขึ้นตากบนที่เราเตรียมไว้คือบนที่แคร่ที่ยกระดับสูงขึ้นมาเนี่ยตากประมาณ เจ็ดถึงสิบ แดดแต่วิธีเนี้ยปัญหาของมันก็คือมันมันมีเมือกเยอะอาจารย์มีเมือกเหนีย่วๆที่เราบีบออกมานะมีเมือกเหนียวๆเยอะเนี่ยปัญหาคือถ้าแดดไม่เพียงพอเนี่ย
อาใช อืม
แดดไม่เพียงพอเนี่ยเขาก็จะ เกิดเชื้อราได้ อ่าเกิดเชื้อราที่ติดไปที่ตัวกะลาได้
อืม ค่ะ
อ่าแต่วิธีที่ทางสถานีเราทำกันเยอะเนี่ยแล้วทำกัน ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือวิธีแบบแบบเปียกคือจะต้องนำ
อืม
ตัวกะลากาแฟที่สีแยกเปลือกเนี่ย สีแยกเปลือกได้แล้วเนี่ยเราก็นำไปแช่น้ำ
กะลากาแฟคือยังไงคะ
ประมาณ อ่าคือตัวนี้อาจารย์คือตัวที่เราบีบออกจาก
ต้องมัน ก็บีบได้อีก
บีบออกจากตัวเชอรี่เนี่ย
อา ค่ะ ๆ ๆ
คือบีบออกจากตัวเชอรี่เนี่ย เราเรียกว่ากะลาแล้วตัวเนี้ย
อ๋อ อันนี้คือกะลานะคะอืม
อืม อ่าตัวนี้เราเรียกว่ากะลา ซึ่งเราจะนำกะลาตัวนี้ไปแช่น้ำ
ค่ะ
ประมาณยี่สิบชั่วโมงไม่เกินนี้
ยี่สิบชั่วโมง
อ่ายี่สิบชั่วโมงแล้วก็เราก็ เอาขึ้นมาล้างขัดเมือกคือขัดพวก พวกเมือกที่มันเหนียวๆพวกนี้ออก
ค่ะ
แล้วเราเราก็นำขึ้นตาก
อืม
ก็ประมาณ เจ็ดถึงสิบ แดด
ค่ะ แล้วหลังจากตากแดดแล้วยังไงต่ออีกคะ
ตากแดดเสร็จเนี่ยเราก็ เช็คดูถ้าความชื้นของตัวกะลาที่เราเราจะนำมาเก็บเนี่ยมีความชื้นไม่เกิน สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหรือว่าพูดง่ายๆคือเราแกะเม็ดออกมา แล้วเม็ดมันแข็งที่เราแกะไม่ออกเนี่ยหรือเรากัดไม่เข้าเนี่ยก็ถือว่าเขา เขาแห้งพอแล้ว อ่าเราก็นำไปเก็บในในถุง
อืม
ที่มันมีเป็นถุงตะข่ายเจาะรูอะไรพวกนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ ๆ
ที่มีการระบายดีเนี่ย แล้วก็ไปวางไว้ในห้องปกติ
ค่ะ
อ่าคือยกพื้นสักประมาณสามสิบเซนในห้องปกติ
อืมค่ะ
ก็บ่มเก็บประมาณหกเดือน
หก เดือนหลังจากนี้ไป
อ่าหก
หก เดือนค่ะ
อ่าหกเดือนคือในอยู่ในรูปของกะลาเนี่ย
โอเคค่ะ
แล้วเวลาเราจำหน่ายเราก็จำหน่ายในรูปของกะลาได้
อ๋อ
อ่า หกเดือนพอหลังจากหกเดือนเนี่ยเราจะใช้ เป็นกาแฟชงกาแฟคั่วแล้วเนี่ยเราก็นำไปสี
อ่าค่ะ
เปลือกกะลาอีกทีซึ่งในตัวกะลาก็จะมี อีกชั้นนึงอยู่ข้างใน ซึ่งถ้าแกะออกมาอย่างนี้เนี่ยเข้าเครื่องสีเสร็จเนี่ยมันจะเรียกว่าสารกาแฟแล้วทีนี้
อ่าเป็นสารกาแฟแล้วนะคะ
อ่าตัวนี้เป็นสารกาแฟ พอได้สารกาแฟเราก็นำเข้าเครื่องคั่วได้เลย ซึ่งการคั่วก็จะมีสามระดับ
อืม ค่ะ
อ่าก็อย่างมีคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มสามระดับก็
อืม
แล้วแต่ว่าผู้บริโภคต้องการระดับไหน
แบบนี้นี่เองค่ะถึงจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ลักษณะนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับถึงจะได้ ก็จะมีเป็นผลิตภัณฑ์ตรงนี้ที่ที่ทางสถานีเรามีจำหน่ายด้วยตัวนี้
ก็คือเมล็ดอันนี้สู่ถุงอันนี้เลยใช่ไหมคะไม่ทราบราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ใช่ครับ ตัวนี้เราจำหน่ายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับ
โอ้แต่ว่ายังไม่ได้บด
อ่ายังไม่ได้บดครับเป็นเม็ดกาแฟอ่าดำแบบนี้เลย
ค่ะก็คือ อืมแล้วตัวตัวตัวกากตรงนี้ค่ะเราไปทำอะไรต่อไหมคะ
ตัวนี้คือเราใช้สำหรับอ่าเป็นวัสดุเพาะปลูก
อ๋อยังเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้ด้วยนะคะ
อ่า อ่าครับ ส่วนตัว ตัวเปลือกตัวเนี้ยผมก็ ใช้เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้
อื
อืม
มกว่าจะมาเป็นเมล็ดกาแฟแล้วออกไปเป็นแบบนี้ได้ใช้ระยะเวลานานมากเลยตั้งแต่เริ่มต้นปลูก
ครับ
มาแปรรูปไปแต่ละส่วนนะคะถ้าเกษตรกรเนี่ยเขาสนใจเรื่องเมล็ดเอาไปปลูกอย่างเงี้ยค่ะทางทางเรามี ให้บริการด้วยไหมคะ
อ๋อจริงๆคือทางสถานีเรามีผลิต ต้นพันธุ์เพื่อจำหน่ายให้กับเกษตรกรที่สนใจอยู่แล้ว
อืม โอเคค่ะ
อ่าเรามีผลิตให้ทุกปีครับ
อืมแสดงว่าถ้าทางเกษตรกรสนใจหรือว่าท่านผู้ชมสนใจสามารถติดต่อคุณวีรยุทธ์ได้
ได้เลยครับ
ทั้งเรื่องเมล็ดพันธุ์เรื่องการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์
อ่าผลิตภัณฑ์ อ่าครับ
นะคะแล้วแล้วทางผู้ชมทางบ้านจะติดต่อได้ทางไหนคะเนี่ย
อ่าติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์ผมได้เลยครับ
ค่ะเบอร์อะไรคะ
ศูนย์ แปด สี่ สาม หก แปด ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด ครับ
อ่าติดต่อมาทางคุณวีรยุทธ์ได้เลยนะคะเผื่อทางบ้านสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์
ครับ
นี่เลยค่ะกาแฟนะคะหรือว่าอาจจะเป็นต้นพันธุ์ของกาแฟนะคะวันนี้ทางรายการเราได้รับความรู้ในด้านการปลูกกาแฟดูแลกาแฟแล้วยังแปรรูปกาแฟด้วยนะคะต้องขอขอบคุณคุณวีรยุทธ์มากๆเลยนะคะขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ครับ ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสำหรับรายการเกษตรศาสตร์นำไทยในตอนนี้นะคะก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะหวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการปลูกกาแฟแล้วก็ถ้าสนใจนะคะอย่าลืมค่ะผลิตภัณฑ์กาแฟหอมๆแบบนี้นะคะมาที่สถานีวิจัยเพชรบูรณ์ค่ะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรติดตามตอนต่อไปนะคะวันนี้ดิฉันลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ